รับตัวเข้ามาแล้วนะครับสำหรับกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อครับวันนี้มาในแบรนด์ Toyota Hilux Revo Rocco เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรครับเป็นดีเซลโฉมโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนะครับเป็นสี่ประตูยกสูงโรงงานนะครับได้ชุดแต่ง Rocco นี่คือรถที่ท็อปที่สุดแล้วในแบรนด์ Toyota นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะนะครับ ก็นะครับสภาพตัวรถหน้าหลังเดิมไม่เคยชนสีเดิมโรงงานนะครับน็อตยึดฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาประตูสีบานฝาท้ายไม่มีขยับท่านในรุ่นท็อปที่สุดแล้วเป็นรถสีดำเงานะครับสำหรับ Revo Rocco นะครับเดี๋ยวออปชั่นมีอะไรให้บ้างสภาพความสวยงามภายนอกภายในเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมพร้อมกันนะครับมาทราบรายละเอียดราคากันก่อนนะครับตัวนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็ต้องขอย้ำเลยนะครับว่า Revo Rocco โดน Travo มาแทนแล้ว นะฮะ Toyota Travo มาแทนทั้งมีเฉพาะเครื่องยนต์ที่เป็น สองจุดแปด ลิตรดีเซล แล้วก็ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ โฟร์เทค เนาะนะครับ ก็ ยุคสมัยเปลี่ยนไปแต่ Rocco ย้ำว่าโดนแทนที่โดย Travo แล้วไม่มีผลิตอีกแล้วเพราะฉะนั้น Rocco จะเป็นตัวที่คนกำลังมองหากัน ต้องการเก็บสะสมวันนี้เลขไมล์น้อยมากคันนี้ แปดหมื่นสี่พัน โล รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แปดหมื่นสี่พัน โล ราคาค่าตัว แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ยังน่าใช้อยู่ไหมในปัจจุบัน นะครับสำหรับ Revo Rocco รถปี ยี่สิบเอ็ด ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบห้า จะเข้า ยี่สิบหก แล้วอีกเดือนกว่าๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมามาพูดคุยกันแล้วก็มาดูสภาพตัวรถเนาะนะครับรอบคันตัวรถซื้อไปถามว่าต้องทำอะไรไหมรถไม่ต้องทำอะไรเลยหน้าหลังเดิมไม่เคยชนสีเดิมโรงงาน นะครับ ตำหนิตำหนิเนาะพูดถึงตำหนิอ่า น่าจะมีตำหนิตรงนี้นิดมันไม่รู้ว่าท่านจะเห็นหรือเปล่ามันมันไม่รู้ว่ามันเป็นจังหวะจังหวะเงาสายตาคนอาจจะเห็นแต่ว่า ถ้ามองอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เห็นนะครับถ้าไม่บอกท่านก็ไม่เห็นนะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ชี้แจงว่ามีรอยตรงตรงนี้นะครับ นะครับรอบคันสวย สองจุดแปด นะครับแล้วก็ เหมือนจะมีรอยตรงตรงไหนนะ ด้านตรงนี้แต่ลูกค้าไปเก็บแล้วอ่ะมันเป็นรอยอะไรไม่รู้ได้เปลี่ยนแถวๆนี้แหละมั้งลูกค้าไปเก็บสีนะครับเก็บสีพลาสติก ตรงนี้เป็นแค่พลาสติกเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรไม่ใช่ปัญหาเนาะนะครับพลาสติกก็เป็นเรื่องธรรมดาสำหรับรอยขีดข่วนชายล่างเนาะแต่ว่าย้ำว่าฝากระโปรงพวกเหล็กพวกนี้เนี่ยนะครับพวกเหล็กแก้มซ้ายขวาประตูเนี่ยเดิมไม่เคยเคลียร์สีเลยเพราะฉะนั้นรถสวยนะครับย้ำว่าเลยว่ารถสวยนะครับราคาแปดเจ็ดเก้าคือรถพร้อมใช้งานเนาะนะครับรถที่ผมโพสต์ขายนะครับ พวกยางพวกสีภายนอกภายใน อ่ะเดี๋ยวรอมอไซค์ก่อนครับพอดีเสียงมอไซค์มันดังนะครับ รถเนี่ยนะครับถ้าราคา สองแสนขึ้นเนี่ย คือถ้าไม่ต้องมาซีเรียสนะถ้าเกิดซื้อที่ร้านผมเรื่องยางเรื่องแม็กเรื่องสีภายนอกคือพร้อมใช้งานไม่ต้องไปกังวลนะครับคือรถพร้อมใช้งานเนาะที่เต็นท์ผมนะครับราคาอาจจะมีถูก มีแพงหน่อย กว่าร้านร้านที่อื่นๆที่เขาขายแต่ต้องย้ำว่ารถผมเป็นรถที่พร้อมใช้งานยางเนี่ย นะครับ เส้นละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นท่านก็ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับนึกถึงมูลค่าเพราะว่ามันแพงเนาะนะครับอย่างตัวนี้ได้ยางดันลอปนะครับยางสภาพดีเลยเป็นยางดันลอปนะครับปีสองพันยี่สิบสี่นะครับยางปียี่สิบสี่ยางยังสภาพใหม่นะครับยังใช้งานน้อยนะครับ ยางใช้งานน้อยนะครับเพราะฉะนั้นยางสวยได้ยางดันลอปเป็นยางผลิตไทยยางมีแบรนด์เนาะนะครับนี่นะฮะอ่า พวกปีกนกคอยสปริงโช้คอัพซอฟเบอร์ยังเป็นของตัวเดิมนะครับพวกระบบเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อทุกอย่างก็ปกติเลยนะครับนะครับ นะครับ ก็ในปกติมีการในหน้าเสริมขึ้นมานะครับเป็นหูช้างเนาะเขาเรียกนะครับไว้สำหรับการดูระยะ อ่าประชิดระหว่างอ่าเวลาจอดเข้าที่แคบเนาะก็จะมีระยะตรงนี้นะครับสามารถดูได้ถามว่าเท่านี้ดูได้เหรอต้องไปนั่งคนขับครับแล้วก็อ่า มอง เชงยมาดูตรงนี้เนาะก็จะเห็นตามขอบด้านข้างนะครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้งานได้นะครับภาษีหกเก้าฟิล์มเนี่ยนะครับรู้สึกว่าลูกค้าจะติดฟิล์มมา รอบคันเป็นแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับก็จะมีความเป็นส่วนตัวเข้ากับ ดำเงาคันนี้นะครับ อ่ะรายละเอียดนะครับ ราคาเปิดแล้วนะฮะนี่ Toyota ปียี่สิบเอ็ด Rocco สองจุดแปด ท็อปสุดเลยนะครับเลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โล เลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โล รถสวยแน่นอนนะครับย้ำว่ารถสวยท่านไม่ผิดหวังแน่นอนซื้อไปใช้ซื้อไปเก็บก็ทักเข้ามาได้อ่ะเดี๋ยวมาดูออปชั่นกันคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเสียเวลากันนะครับก็จะพูดกันไปแบบไวๆนิดนึงแต่ก็เข้าใจกันได้ นะครับในเบื้องของระบบเนาะเอาไฟหน้าก่อน ไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดออโต้ นะครับมีไฟ daylight ตรงนี้ให้เป็นแสงสีขาวไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดดวงเดียวกันแล้วเป็น แอล อี ดี แล้วถ้าเรียกง่ายๆก็ Full แอล อี ดี เนาะไฟเลี้ยวก็ยังเป็นอ่ะไม่ใช่ยังเป็นนะไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ Full แอล อี ดี ส่วนไฟตัดหมอกเป็นแสงสีขาวแล้วนะครับ อ่าอ่าฮะแล้ว เซ็นเซอร์ ด้านหน้ามี หนึ่งจุด สองจุด อ่าเซ็นเซอร์สองจุดนะครับ แล้วก็กันชนท้ายมีหรือเปล่า กันชนท้ายมีเซ็นเซอร์ให้ นะฮะอีกสี่จุดเป็นเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเซ็นเซอร์รอบตัวนะครับทั้งหมด อ่า หกจุดนะครับเซ็นเซอร์รอบทิศทางเลยนะครับ หน้าหลังมีบอกนะครับ อ่าถัดไปนะครับ โลโก้ ใต้โลโก้เนี่ยนะครับ มีระบบเขาเรียกว่าเป็น Adaptive นะครับ Cruise Control นะครับ เป็นระบบแปรผันตามคันด้านหน้านะครับ ยังไม่ถึงจุดหยุดนิ่ง แต่ก็ยังเรียกว่ากึ่ง autopilot ก็ได้นะครับ อย่างรถเก๋งคันขาว คันน้ำเงินกำลังตามไปเนี่ย รถจะเหยียบคันเร่งให้เอง เหยียบเบรกให้เองก็คือแปรผันตามคันด้านหน้านะครับ รถด้านหน้าเบรกเราเบรกคันด้านหน้าเร่งเราเร่งตาม นี่คือแปรผันในรุ่นตัวนี้มีเข้ามาให้แล้วนะครับ นี่ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยเนาะนะครับ สีรู้สึกจะเป็นสีดำเงาตัดกับสีเทานะครับนะครับ ก็สวยเลยแม็กสวยไม่ขึ้นเกลือไม่ด้านนะครับ ก็สภาพอ่า ให้เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ในเรื่องของรถสี่ปีแล้วก็ยังมีอ่า คราบ ก็ไม่เรียกว่าคราบก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ท่านตัดสินใจก็แล้วกันนะครับขอยินไว้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ขอไม่เต็มร้อยแล้วกันนะครับแต่ไม่แม็กไม่มีขึ้นคราบขี้เกลือนะแม็กสวยนะครับแม็กสวยนะครับบันไดข้างสวยงามนะครับแวะเงาเรียบร้อยนะครับ นะครับซุ้มทรงซุ้มซอกเดิมหมดนะครับตัวฐานอะไรเดิมหมดนะครับ นี่นะครับ นะครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวตรงนี้แล้วนะครับคิ้วกันสาดติดเรียบร้อยฟิล์มส่วนตัวมาก keyless คู่หน้านะครับนะครับประตู keyless คู่หน้านะครับ สามารถล็อกรถหรือปลดล็อกรถสั่งการด้วยรีโมทก็ได้นะครับนี่ครับนี่ครับไฟก็จะติดเมื่อกี้ เปิดไม่ได้แล้ว เปิดไม่ได้แล้วแต่อันนี้กุญแจอยู่กระเป๋ากางเกงผมแต่ถ้าเกิดเรากดปุ่ม ครั้งหนึ่ง อ่ะไฟกระพริบแล้วเมื่อกี้ เปิดได้เลยอ่าเป็นไงครับ นี่นะครับ เดี๋ยว ภายในนะครับอ่ะดูภายในกันไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหมมันมืดหน่อยฟิล์มมันมันทึบเนาะแล้วตอนนี้มันก็ ห้าโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวไปไปดูคนขับคนขับเดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้ดูเราไปดูจุดอื่นๆกันก่อนนะครับ นะครับจะเสียเวลาเชสซีสวยเชสซีนี่ไม่พ่นนะครับรถใช้งานอยู่น้ำจืดเชสซีไม่พ่นนะนะครับใช้งานอยู่กรุงเทพจริงแต่ว่าเอามาใช้อยู่ต่างจังหวัดเนาะนะครับเพราะฉะนั้นสวยนะครับสวย นะครับท่านดูได้เลยครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นท่อเป็นท่อเดิมแล้วท่านดูตัวถังครับตามอขอบตัวกระบะนะครับ นะครับด้านใต้เนาะไม่มีพ่นกันสนิมนะครับเพราะฉะนั้นเป็นรถใช้งานอยู่น้ำจืดชัดซีตรงนี้สวยนะครับเฟืองท้ายเป็นเฟืองท้ายเดิม นะครับ นี่ครับพวกสติกเกอร์ตรงเฟืองท้ายยังอยู่เลยเป็นเฟืองท้าย auto limited slip เนาะนะครับก็จะทำให้ล้อหมุนไปในทิศทางเดียวกันนี่คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับนะครับอ่ะนะครับโช้คก็ยังเป็นโช้คตัวเดิมแหนบเป็นแหนบตัวเดิมนะครับนี่ครับชัดซีนะครับตัวฐานกระบะก็ได้ความเดิมนะครับ นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี มีไฟเลี้ยวที่เป็นไฟหลอดแต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรนะฮะสามารถล็อกไฟท้ายได้ นะครับล็อกล็อกฝาท้ายนะครับไฟท้ายฝาท้ายนะครับล็อกฝาท้ายได้นะครับแม็กไลเนอร์ยังเป็นของโตโยต้าตัวเดิมนะครับบรรทุกไม่หนักบรรทุกไม่เยอะเนื่องเนื่องจากว่าริ้วรอยเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับไม่มีการเสริมกระบะอ่ากระบะข้อกระบะข้างอันนี้ไม่มีนะครับเป็นรถใช้งานทั่วไปปกติไม่มีการเสริมตัดแปลงอะไรนะครับตะขอเป็นของโตโยต้ามีให้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับฝั่งละสองซ้ายขวานะครับส่วนความเดิม เสาเม็ดอาร์คชัดเจน ไล่มาอักษร สี่ อาร์ นะครับ ด้านท้ายนะครับน็อตฝาท้ายไม่ขยับตัวนี้มีตัวผ่อนแรงให้มีตัวผ่อนแรงให้เบาแน่นอนนะครับ เบาแน่นอนอักษร สี่ แอล นะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับฝาท้ายมือเดียวได้เลย สบายสบาย มือเดียวได้เลยผู้หญิงผู้ชายทำได้ครับ สบายแล้วนะครับ ฝาท้ายสวย ไล่มาสติ๊กเกอร์ Rocco Super Flex Suspension โอ้โห นี่ ดูด้านข้างยังรอ Rocco นะไม่น่าเกลียดนะคุณผู้ชมปียี่สิบเอ็ดนะ รถแค่สี่ปีจะเข้าห้าปีนะฮะ ดูได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับ หมายเลขเชสซีนะครับนะครับนี่ ยางหล่อๆแม็กสวยนะครับ ครับอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งทางคนขับนะครับ keyless เหมือนกันนะครับ keyless คู่หน้านะครับ นะครับเดี๋ยวผมเอากระจกลงก่อนนะ กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้ได้มาสองดอกมันเขียนคำว่า Hilux กุญแจจะได้มาสองดอกแล้วก็อันนึงนี่ดอกอย่างนี้นะครับ นะครับ อ่ะนะครับ เช็คไฟได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเช็คไฟแล้วก็เดี๋ยวจะเอา กระจกลงทุกบานออโต้นะทุกบานออโต้ใช้ได้หมดเลยนะครับ นะครับทุกบานออโต้ใช้ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะครับอ่าโอเคอ่าอ่าดูครับประตูสวย นะครับ นี่ครับ นี่คือ Revo Rocco เนาะสีดำ เบาะเป็นเบาะหนัง อ่าเบาะปรับไฟฟ้านะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวเข้ามาด้านในมาดูออปชันกันเลยก็ได้นะ อันนี้กดปุ่มสตาร์ทนะครับนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ Revo Rocco Hilux นี่อันนี้ของ Toyota ตัวเดิมจอนะจอกลางนะครับนะครับประตูปิดไม่แน่นอะไรมันก็จะมีลูกศรชี้เตือนหมดเลยนะครับบอกเป็นบานเลยนะเลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์อนาล็อกผสมดิจิตอลตรงกลางเป็นสีฟ้าแล้วนะครับเครื่อง สองจุดแปด ไมล์ แปดหมื่นสี่พัน พวงมาลัยสวยมากแอร์แบ็กมีระบบ cruise control มีระบบแปรผันตามคันหน้าเหยียบคันเร่งเองเหยียบเบรกเองอยู่แต่แบบนี้นะครับทำให้ดูปึ๊บ นี่ครับนี่สามารถปรับระดับได้นะครับเป็นการแปรผันเว้นระยะห่างกี่เมตรเมตรสองเมตรสามเมตรสามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ มีระบบการออกนอกเลนนะครับ ดึงพวงมาลัยกลับให้ด้วยนะครับน่าจะดึงพวงมาลัยกลับให้นะตัวนี้นะครับมีเป็นเรดาร์ตรงกลางซึ่งเขาจะวัดเลนของเส้นสีเหลืองเส้นประนะครับนะครับนะครับถ้าออกนอกเลนก็จะมีการแจ้งเตือนให้นะครับอ่าแล้วก็มี จอกลางขนาดใหญ่เลยนะนะครับ นะครับอ่าเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ นะครับ นะครับ Apple CarPlay น่าจะมีทำได้นะครับ นี่ฮะนี่ฮะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ นะครับ Apple CarPlay ไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นว่าไม่แน่ใจไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะพลาด นะครับแต่เชื่อมต่อโทรศัพท์อะไรได้นะครับอ่าแอร์เป็นไฟฟ้าแล้วนี่คือท็อปสุดแล้วนะครับ อ่ามี ขับเคลื่อนสี่ล้อตรงนี้นะฮะ สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล นะครับมีระบบ ดี เอ ซี ช่วยลงเขามีระบบช่วยขึ้นทางลาดชันมีเข้ามาให้แล้วมีระบบกันลื่น Traction Control มีระบบ diff lock เฟืองท้ายนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้สามารถ change เกียร์บวกลบได้นะครับมีโหมด Eco Mode Power Mode ให้นะครับเบรกมือตรงนี้บอดี้สวยภายในสวยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอ่า เพดานบนก็ดูดีนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวดับเครื่องกันนะครับตัวนี้ปุ่มสตาร์ทนะนะครับตัวนี้ปุ่มสตาร์ท นะครับ เอกสาร สักครู่ เข้าใหม่ครับ
ต่อภาษีให้พ่อกับป้ายของเสือ
โอเคครับครับ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องการโอนรถเนาะนะครับ ทางเรานะครับ มีพนักงานบริการโอนให้นะครับอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องยุ่งยากนะครับเอกสารป้ายทะเบียนโอนรถอะไรเนี่ยคือมีทีมงานทำให้พร้อมนะครับก็คือนะครับคันนี้จะเอาไปโอน จากการทีมงานเอารถไปโอนรอรับรถอย่างเดียวรอจ่ายเงินรอเอาไปใช้อย่างเดียวง่ายๆแค่นี้นะครับซื้อรถที่นี่สบายหายห่วงเออเห็นจนได้อะรีโวสี่คูณสี่ ออโต้โฟนะเดี๋ยวผมใส่กันชนท้ายนี่ก่อนโคตรเท่ของ ที จี เอ็ม เก็บไว้อยู่บ้านเพิ่งเห็น นะฮะ สองจุดแปด ออโต้โฟนะคุณผู้ชมโฉมเดียวกันกับคันนั้นแหละนะครับนี่นะฮะมีวินด้วยเดี๋ยวรอทราบราคา หกแสน กว่าบาท นะฮะมาดูสีประตูก่อนสีดำตอนนี้มีคันเดียวแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในเดี๋ยวมันจะมืดก่อนนะครับเอากระจกลงแล้วมันก็ดูสว่างเนาะนะครับนี่ครับ แอร์แบ็กนะครับคู่หน้าแน่นอนใต้หัวเข่าคนขับก็มีนะครับ จริงๆออปชั่นผมคิดว่าลูกค้าน่าจะดูมาหมดแล้วแหละนะครับแอร์แบ็กตรงนี้ก็มีนะครับ นะครับลูกค้าน่าจะมีข้อมูลมากกว่าผมแล้วนะครับวันนี้ก็มาดูในเรื่องของสภาพกันซะส่วนใหญ่เนาะนะครับ นะครับ มีไฟ ambient light ไหมเขาเรียก ambient light นะฮะอยู่ด้านใต้ตรงนี้นะฮะสีน้ำเงินนะฮะ นะครับสวยๆขับดีตอนนั้นน่ะผมเคยเอากระบะแคปรีโวล็อกโค เอาไปส่งลูกค้านะมีแอร์หลังด้วยนะครับแล้วก็มีปลั๊กตรงกลางด้วยนะครับด้านใต้นี้ ผมจำไม่ลืมเลยผมไปอ่า อยู่แม่สอดนะครับ อยู่จังหวัดตากอะนะครับอยู่อยู่อำเภออุ้มผางนะครับเข้าไปในพบพระแล้วก็เข้าไปอีกนะอุ้มผางพันกว่าโค้งติดต่อกันเลยนะโค้งหนักมากโค้งสนุก ผมเอาไปขับส่งลูกค้านะโอ้โหลูกค้า จำไม่ลืมนะครับผมยังจำท่านได้นะครับกระบะแคปสีขาวล็อกโคนะนะครับ นี่ครับ นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นสี่ประตูแจ้งได้นะครับตอนนั้นเอาแคปออโต้โฟไปส่งขับสนุกมากนะครับ นี่นะครับ ขับดีขับดีผมเอาไปขึ้นที่อุ้มผางใครเคยไปรู้เลยว่าโค้งหนักขนาดไหนนะครับรีโวล็อกโค สองจุดแปด หายห่วงได้น่าจะเป็นปีเดียวกันไหมถ้าจำไม่ผิดสีขาวแคป แคป แคลรี่บอยนะครับ โอ้โหผมไม่เคยไปนะครั้งแรกแต่ขับสนุกเพราะมันได้โตโยต้าไงเครื่องมันแรงอยู่แล้วสบายใจหายห่วงอยู่แล้วเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันออโต้ขับสี่เอาดูห้องเครื่องครับ นะครับพูดรู้สึกจะพูดเยอะแล้วนะฮะพูดเยอะแล้วนะครับถ้าพูดอ่าอะไรที่มันเลื่อยเปื่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะครับถ้ามันถ่ายคลิปผมจะมีอาการประมาณนี้นะครับ นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ผมตั้งกล้องสักครู่นะครับ ครับเขามีการเสริมโช้คมาด้วยนะครับเสริมโช้คมา ปึ๊บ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 นี่เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน ฝุ่นมันเข้า ครับ นี่ครับดูภายในห้องเครื่องกันนะครับผม เดี๋ยวผมปรับขาตั้งกล้องก่อนจะถ่ายหัวน็อตให้ดูครับว่าน็อตไม่มีการขยับงัดแงะนะครับ นี่นะครับนี่คือเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรดีเซลนะคุณผู้ชมนะครับ นี่นะครับเครื่องยนต์ก็ไม่ต้องทำอะไรซื้อไปพร้อมใช้งานพวกของลงของเหลวจัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ นะครับหม้อพักน้ำเป็นของเดิมนะฮะเดนโซ่แล้วก็เป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับ เครื่องสวยใสดูเครื่องก่อนเลยไม่ซึมไม่เยิ้ม นะครับ นี่ครับโตโยต้าของเดิมหมดนะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่หกแปดปีนี้เดือนเก้าอันนี้เดือนไหน นี่เดือนสิบเอ็ด แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาได้สองเดือนเองนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาได้สองเดือนเองนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบเลยนะครับ แอล อาร์ อยู่ครบเลยนะครับ นี่นี่ แอล อาร์ อยู่ครบอ่าเพจตัวรถนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี เป็นเครื่อง หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะครับผมนะครับ ถ้าเป็น Toyota จะเป็น เค ดี เนาะไอของ Vigo Champ นะครับ พวก Vigo นะฮะอ่ามีโช้คเสริมมา น็อตด้านหน้าขยับ แต่ว่าฝากระโปรงด้านในไม่ขยับนะครับ กล้องน่าจะไม่เห็นนะครับ แต่น็อตไม่ขยับนะครับ สามารถ add ไลน์ขอดูรูปภาพรถได้ add ไลน์เนี่ยมันสามารถทั้งวิดีโอคอลเจอทั้งคนทั้งรถก็ได้นะครับ ก็ add ไลน์มาขอดูรูปภาพได้นะครับผมนี่ก็น็อตมีขยับเพื่อขยับใส่โช้คแต่น็อตด้านในไม่ขยับนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยว่าได้ในเรื่องของความเดิมที่เรายังเห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับฝากระโปรงอะไรเดิมแผ่นฉนวนกันความร้อนก็ชัดเจนนะครับ ยังสวยงามไม่ขาดนะครับ เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบเลยสติ๊กเกอร์ปรับอากาศนะฮะพวกนี้ก็ครบเดิมนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันคุณผู้ชม น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ ตัวนี้เหยียบเบรกสตาร์ท เดี๋ยวเคาะก่อน มันเปื้อนมันเปื้อนครับ มันเปื้อนไปล้าง car care มา นี่มีระบบการแจ้งเตือน auto limited slip นะฮะนะฮะเฟืองท้ายเป็น auto limited นะนะฮะถ้าเป็นขับสี่นะครับก็จะเป็น auto ก็ ประมาณนี้นะครับ เอ ไฟหน้า อย่างคมอ่ะ แอล อี ดี นะครับ สูงต่ำ แอล อี ดี นะ มีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะโช้คของ Toyota ด้วยนะครับ โช้คโช้คคำฝากระโปรง Toyota นะครับ แต่งตรงรุ่นนะ ตรงแบรนด์เลย นะครับ ปิดฝาท้ายกันปึ๊บ รอรอมาก เดี๋ยวเปิดไฟตัดหมอกให้ดู โอ้ขับโคตรดีอ่ะ ย้ำเลยว่าขับโคตรดี นะครับ นี่ไฟตัดหมอก แสงสีขาวหมดเลย ดูดิครับ ดูดิครับ ครับ คมมาก คมมาก นะครับ คมมาก ครับ ครับ นี่คือ แอล อี ดี นะคุณผู้ชมนะครับ อ่ารอบคันประมาณนี้ ก็เย็นพอดีมืดพอดี โอ้โห ก็ถือว่าโอเคนะ ตอนกลางคืนก็จะได้เห็นยามเย็นเนาะ จะได้เห็นไฟท้าย Revo Rocco สีแดงฉาแบบนี้เป็นหมายเลขสามเนาะนะฮะ เลขแปดเลขสามก็ได้นะฮะ เป็น แอล อี ดี ไกด์สวยงามเลยนะครับ ก็ฝากกันด้วยเนาะสำหรับรถเลขไมล์ แปดหมื่นสี่พัน โลนะครับ Toyota Hilux Revo Rocco สองจุดแปด นะครับเกียร์ออโต้นะฮะรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ราคาค่าตัว แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้ฟรีส่งฟรีโอนฟรีเป็นถ่ายของเหลวนะครับรถพร้อมใช้งานเลยถามว่าต้องไปทำอะไรไหมไม่ต้องทำอะไรเป็นรถที่ว่าพร้อมใช้แล้วสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆที่รับชมจนจบ ใครใช้รถคันนี้อยู่มีความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้ทั้งข้อดีและข้อเสียแลกเปลี่ยนกันได้นะครับก็พูดคุยกันในคอมเมนต์เนาะนะครับอย่างสุภาพนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากร้านอยู่จังหวัดขอนแก่นตำบลท่าพระจุดเด่นเลยใต้สะพานลอยคนเดินข้ามถนนจังหวัดขอนแก่นตำบลท่าพระพิมพ์ไปใน Google Map ก็เจอ บุญสมรถบ้านนะครับบุญสมรถบ้านพิมพ์ใน Google Map ก็เจอนะครับเบอร์โทรหน้าร้านเบอร์โทรเน็ตอันเดียวกัน ทุกคัน ใครมาซื้อไม่ว่าจะหน้าร้านออนไลน์หรืออ่า นะฮะหรือ ไม่ทางออนไลน์ก็ตามนะครับ ทุกคันราคาติดชัดเจนราคาไม่บอกสุ่มสี่สุ่มห้าท่านสามารถเช็คได้ว่าราคาเปิดถูกราคาเปิดแพงสภาพเป็นแบบไหนทุกคนเห็นกันหมดนะครับก็ฝากกันด้วยหากใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับผมซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรพูดคุยติดต่อแลกเปลี่ยนความรู้กันก็ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ